สวัสดีครับ วันนี้ก็มา พบกัน ตอนค่ำๆอีกแล้วครับ ฝนก็ตกด้วยครับ บ้านผมก็เละเลยครับ บ้านแนวเปิดๆแบบนี้ ไม่แนะนำเลยครับ ฝนตก ฝนสาด น้ำนองเละไปหมดเลยครับ ครับก็จะมาคุย เรื่อง จะรมดำเนี่ย แบบต้ม จะต้องถอดเข็มแทงชนวน สปริง กลไก หรือชิ้นส่วนใดๆออกหรือไม่อย่างไร พอดีมี ท่านผู้สนใจสินค้าสอบถามเข้ามา ก็เลย จะมาคุยกันซะเลยครับ จริงๆเนี่ย หลักการมันจะมีว่าไม่จำเป็นต้องถอดครับ เพราะว่าพวกกลไกเนี่ยมันเป็นเหล็กอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องถอดคือสิ่งที่ไม่ใช่เหล็กเช่นไม้พลาสติก และอลูมิเนียมอลูมิเนียมเนี่ย ต้องดูให้ดีนะครับ มันจะละลายหายไปเลยครับหายไปเลยกลายเป็นน้ำหายไปเลยครับแล้วน้ำยาก็เสียด้วยครับ ผมก็เคยเจอมากับตัวแล้วครับโชคดีที่มันเป็นแค่ปุ่มเล็กๆปุ่มหนึ่งปุ่มปลดแม็ก ถ้ามันเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างโครงปืนอย่างนี้ก็ มีบางท่านเจอมาแล้วครับหายไปเลยครับปืนละลายหายไปเลย เรื่องอลูมิเนียมเนี่ย ทาง ห้างน้ำยารมดำ ของผมเนี่ย เน้นย้ำมากครับ ตรวจดูให้แน่ใจ ว่าไม่ใช่อลูมิเนียมถ้าเป็นอลูมิเนียมต้องถอดออกเพราะมันจะละลายหายไปเลยครับ หายไปเลยครับหายไปเลยครับ เน้นย้ำเลยครับโปรดฟังอีกหลายๆครั้งเลยครับ นอกนั้นมันก็ ถ้ามันเป็นทองเหลืองมันก็จะไม่ดำเป็นสแตนเลสมันก็จะไม่ดำถ้าเป็นผิวชุบมามันก็จะไม่ดำ แต่วันนี้เราจะคุยถึงว่าไอ้กลไกเนี่ยมันต้องถอดไหม ถ้าถอดได้ ก็ถอดครับถ้าถอดไม่ได้ก็ไม่ต้องถอด แต่ ตรวจดูให้ดีว่ามันไม่ใช่อลูมิเนียม ถ้ามันเป็นอลูมิเนียมมันจะละลายหายไปเลยครับหายไปเลยครับหายไปเลยครับ แต่ส่วนมากเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับที่กลไกไอ้พวกนก เซีย อะไรพวกนี้มันเป็นอลูมิเนียมไม่เคยเจอครับ แต่แต่ไกเนี่ยมีนะครับที่เป็นอลูมิเนียมอันนี้ต้องถอดครับเพราะถ้างั้นพอรมดำเราลงไปต้มเสร็จ นอกจากว่ามันจะไม่ดำ คือ มันโดนอลูมิเนียมเนี่ยที่ละลายเนี่ยไปปนกับน้ำยาทำให้น้ำยามันเสีย แล้วไอ้ไกปืนที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยก็จะละลายหายไปเลย ครับ มันก็อาจจะดูตลกนะครับแต่ถ้าใครเจอก็คงไม่ตลกครับตอนผมเจอว่าปุ่มมันละลายหายไปผมก็ไม่ตลกครับ ก็ยังดีที่ยังไป สั่งกลึงมาได้ ก็ เน้นย้ำ เข็มแทงชนวนจะมีปัญหาไหมห้องเข็มจะแบบฝืดจะอะไรไหม ต้องล้างให้สะอาดครับพอรมดำเสร็จแล้วต้องล้างให้สะอาดจริงๆก่อนรมดำเนี่ยก็ต้องล้างให้สะอาดครับเอาแช่เบนซินทินเนอร์เพื่อขจัดคราบน้ำมันคราบน้ำมันออกไปให้หมดจาก ไอชุดกลไก แล้วพอเรารมดำเสร็จนะครับ มันก็อยากอาจจะมีไอ น้ำยาเนี่ยตกค้างอยู่มันจะทำให้เป็นสนิมครับ เราก็ต้องล้างมันให้สะอาดเอาน้ำไหลผ่านเยอะๆน้ำ เอาไปต้มกับ น้ำ ต้มกับน้ำเปล่าก็ได้แต่มันก็จะยุ่งยากเอาน้ำเนี่ยครับไหลผ่านเยอะๆเอาก๊อกเนี่ยไหลผ่านเยอะๆให้น้ำเนี่ยมันชะไอ้น้ำยาออกไปละลายน้ำยาออกไปให้หมด แล้วค่อยเอามาเช็ดแห้งเป่าแห้ง สปริง มันจะทำให้สปริงเสียไหมไม่เสียครับการรมดำมันไม่ร้อนขนาดนั้นครับอุณหภูมิมันจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าองศา ซึ่งอุณหภูมิที่จะทำให้สปริงเสียเนี่ยมันต้องประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยขึ้นไป ดังนั้นสปริงไม่มีปัญหาครับทำให้การชุบแข็งเสียไหมไม่ครับเพราะว่าการชุบแข็งเนี่ยจะจะเสื่อมไปเนี่ยเมื่ออุณหภูมิประมาณสปริงเนี่ยแหละครับดังนั้นไม่มีปัญหาครับ คือสรุปว่าถ้ามันเป็นเหล็กเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ อุณหภูมิในการรมดำเนี่ยรมดำแบบต้มเนี่ยมันไม่สูงพอที่จะทำให้เหล็กมีปัญหาใดๆลำกล้องลำกล้องอะไรไม่มีปัญหาครับแต่รมดำออกมาแล้วไอ้กลไกมันจะฝืดๆหน่อยก็ พ่นโซเน็กเข้าไปเยอะๆครับหนึ่งก็คือ ช่วย ไล่คราบไอ้ไล่น้ำไล่ความชื้นที่อาจจะตกค้างอยู่สองก็คือ มันช่วยทำให้หล่อลื่นเวลาเราบริหารกลไกด้วยมือเนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว ว่า มันจะฝืดๆเราก็บริหารกลไกด้วยมือจนมันมันมันลื่น นะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้เรื่องนี้เดี๋ยววันหลังจะมาคุยเรื่องการรันอินปืนหลังรมดำแล้วกัน แต่ถามว่าเรื่องที่ต้องถอดไหม ก็คือถอดสิ่งที่ไม่ใช่เหล็กออกครับเน้นย้ำโดยเฉพาะอลูมิเนียมและ ไอสิ่งที่เป็นเหล็กก็ไม่จำเป็นต้องถอดแต่ถ้าถอดได้ ถ้าท่านถอดเป็นถอดได้ และระวังอย่าให้มันหาย การถอดมันก็ดีกว่าครับเพราะมันจะทำให้เราทำงานสะดวก ก็สะดวกทั้งในการอะไรล้างการอะไร แล้วเราก็จะได้ตรวจสอบสภาพของ ปืนเราด้วย ว่าเออชิ้นนี้มันมันเป็นยังไงมันอะไรยังไง ถอดก็ ถ้าเป็นปืนหลักๆนะครับ ปืนลูกเออเอาเอาคุยกันอย่างนี้ดีกว่าปืนลูกโม่เนี่ยตระกูลสมิธเนี่ยเปิดฝาข้างออก ล้างพอแล้วก็ปิดฝาข้างกลับเข้าไปไขน็อต ไขสกรูอะครับ คาไว้บางไม่ต้องขันแน่นแค่นี้ไม่ต้องรื้อกลไกอะไรออกมา แต่ถ้า หรือหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็เป็นปืนที่ถอดง่ายแล้วก็มีคนสาธิตเยอะ คือผมอยากให้ให้ลองถอดเล่นดูนะไหนๆท่านก็ซื้อมาแล้วเอาไปยิงใครก็ไม่ได้ยิง ถอดเล่นก็สนุกดีแต่ว่าก็ต้องต้องดูนะครับว่าจะประกอบเองได้ไหมเพราะผมก็เคยเจอ บ่อย ประกอบให้หน่อยจานอูหอบมาเป็นถุงเลยครับผมรื้อแล้วประกอบไม่ได้ครับอ้าว ผมก็ต้องประกอบ บางอันผมก็ไม่เคยประกอบก็ต้องแกะแกะเดาๆเอาสมัยก่อนก็ YouTube ก็ไม่ค่อยมีให้ดู แต่สมัยนี้มี ถ้าท่านไม่ได้ใช้ปืนอะไรที่มันแปลกมากนะ มีให้ดู ส่วนปืนลูกซองพวก ลูกซองยาวหักลำอะไรพวกนี้พวกนี้จะถอดถอดอะไรไม่ค่อยได้แต่ก็ไม่ต้องถอด เพราะว่าทำไมถอดไม่ได้เพราะว่ามันสลักอะมันแน่น ถ้าถอดเนี่ยสลักมันจะหลวมครับ <coughs> ก็ไม่ต้องถอดผมก็ไม่เคยถอดนะไอ้พวกปืนลูกซองปืนอะไรแบบนี้ลูกซองหักลำอ่ะเพราะว่า มันเป็นเหล็กอยู่แล้วล่ะครับ ก็ลมๆมันไปต้มไปทั้งหมดได้เลยแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วล้างล้างน้ำมันก็ล้างออกง่ายอยู่แล้ว อันนี้สบายๆครับ ก็โดยสรุปก็ ไม่มีปัญหานะครับไอ้เข็มแทงชนวนสปริงกลไกไม่ไม่เสื่อมไม่เสียอะไรครับ ก็ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้หลายท่านที่กำลังสงสัยว่ามันต้องถอดหรือไม่ถอดถอดอะไรไม่ถอดอะไร ครับผมขอบคุณครับ อ่า รบกวน อุดหนุน ผลิตภัณฑ์ น้ำยารมดำตราอูไกรฤกษ์ สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามสั่งซื้อ ได้ในเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ครับหรือจะมาดูใน Facebook คุยใน Facebook แชทใน Facebook ก็ได้ครับ หรือ จะซื้อทางแพลตฟอร์ม Lazada Shopee ก็มีครับ เราก็มีเปิดหน้าร้านไว้ในแพลตฟอร์มพวกนั้น หาสินค้าไม่เจอ โทรมาถาม แชทมาถาม เดี๋ยวเราส่งลิงก์ไปให้ ท่านก็กดสั่งซื้อตรงๆ ไม่ต้องโดนของปลอม ไม่ต้องโดนของเลียนแบบ ไม่ต้องโดนไอ้โปรแกรมจีนบ้าๆบอๆ มันคืออะไรผมก็ไม่ทราบครับ น้ำยารมดำผมเนี่ย ขายอยู่ตอนนี้หกร้อยห้าสิบ มันขาย สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ไม่รู้ว่ามันทำไปเพื่ออะไรครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆ อ่าครับผม ก็รบกวน ไม่ใช่รบกวนครับ ถ้าท่านต้องการจะรมดำ โปรดไว้วางใจ น้ำยารมดำตราอูไกรฤกษ์ ถ้าท่านมีปืน โปรดไว้วางใจ ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาปืน ที่จัดจำหน่ายโดยห้างน้ำยารมดำตราอูไกรฤกษ์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ